นี้เราอยู่ใน Minecraft คลาสสิก กันนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปเล่นที่เซิร์ฟ ไม่รู้ชื่อนะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ออกนี่ครับ ผมได้มาใหม่ครับ นี่ครับ เซิร์ฟนี่ครับ เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับ นี่เข้ามาแล้วแววแววแวว โอ้ ดีจัง แต่ map มันยังไม่โหลดมันโหลดช้า มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ ทางไหนอ่ะ โอ้ยนั่นไง ไปทางนั้น เฮ้ยพี่ว่าไง แม่ผมแม่งโหลดโคตรช้าเลย ไอ้ขุดดินก่อน อะไรได้ทำด้วย บอล สงสัยเขาคุยกันแน่ๆเลย โอ้มีคนไทยด้วย โอ้ย ดีค่ะ อะไร ผมเล่นโป ตะ รู้จักกันไหมคะ ครับไทยหรือ เข้ามาแล้วครับ โอ้ยนั่นไง ต้องวิ่งไปก่อนเพื่อน เลยกี่วิอ่ะ เหลือที่ว่างโอ้ โอเคดีจุง เฮ้ยเอาไอ้นั่นทำไมไปอยู่ข้างล่าง กด11อะไร คุยอะไรกัน ไม่เข้าใจเดี๋ยว คนไทยโปรดนั่งเขียนอย่างนี้ดีกว่า ได้แล้วครับโอ้ย คนไทยโปรดนั่ง โอเค พิมพ์ไปแล้ว นั่งครับ ผมนั่งเป็นคนละโอ้อันนั้นก็คนไทย แต่แอะมั่ง โอ้ยเหี้ยกูไม่เห็นมีนั่งสักคนเลย แสดงว่ากู คนไทยคนเดียวอ่ะ บักครับโอ้โหเอา ไอ้เหี้ย เอาทุบได้เลยเหรอ เห็นไหมขึ้นมาแล้ว อีก30 วิครับ โอเคอีก30 วิ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว กว่า แล้วคลิปต่อไปผมจะทำเกมอะไรอะเกม Roblox ใช่ไหมฮะใช่ใช่ โอ้ยเฮียเด้งว่ะ เฮีย เมื่อกี้กูเห็นดีเจอะไรนี่แหละ รู้ว่าเน็ตหลุด เฮียหลุดจริงๆว่ะ ไอ้เฮียเดี๋ยว ไอ้เหี้ยไอ้มันหลุดอะไรตอนนี้วะ นกอะไรอีกเนี่ย ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ กูเพิ่งเข้าได้ไอ้เหี้ย เข้ามาแล้ว ไฟ อะไรอะ มันคืออะไรอะ แมปรถช้าช่างแม่ง ต้องเข้าให้ได้เว้ยเข้า คุณดี ต้องเข้าให้ได้สิ เล่นต่อเลย ที่เหลือมา อันไหนอ่ะ เข้าไปสักทีสิ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะครับ แล้วถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิป2อีกนะครับ บ๊ายบาย